สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็บรรยากาศช่วงเย็นๆเราก็ปล่อยแพะแกะนะคะ โอ้โห หายทัว ไก่นะคะ ไก่จัดการ อันนี้ไก่ที่มันอยู่บริเวณ เอามาไว้คุ้ยเขี่ยขี้วัวนะคะ วันนี้มาเจอ หญ้าที่เราปลูกแล้วนะคะ อันนี้เราก็ปลูกหญ้าไว้ให้แพะให้วัวนี่แหละค่ะ โดยก็จะเป็นลูซี่ มีแพงโกล่า มีเนเปียนะคะ อะไรก็แล้วแต่เราเอามาลงนะคะ หญ้าธรรมชาตินะคะ ตีนกับแก้หญ้า ซิกแนวเลื้อยนะคะ หรือหญ้าหวายแดงนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีเยอะแยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพงโกล่านะคะ ขึ้นกำลังขึ้น อันนี้หญ้าหวายนะคะเขากินอยู่นี่ หวายแดงนะคะ หรือว่าซิกแนวเลื้อยนะคะ อันนั้นเป็นกอกอนั่นก็จะเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวนาปังเราเอาฟางมาให้วัวนะคะมันก็หอบมาใส่ขี้วัวมาใส่มันก็ขึ้นนะคะ โอ้โห แล้วเราก็ปลูกน้อยหน่าบริเวณข้างๆนะคะโหเหยียบกันหมดแล้วมั้งคะ เห็นไหมคะเนเปียเราฝังทั้งลำนะคะ มันจะขึ้นสวยงามนะคะ ขึ้นกินหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราปลูกให้เขากินนะคะ มันจะถอนขึ้นยากอะค่ะ แต่ถ้าวัวมันจะเหยียบเสียหายเยอะกว่านี้นะคะ มันมากินไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง วันนี้มาแปลงหญ้าแล้วโอ้โหนะคะ มาเขียบ ไปหมดแล้วนี่ ลูซี่นะคะ แปลงที่มันงามเห็นไหมคะ โหกินกันใหญ่เลยนะคะ วันนี้ โชคหมานสองเด้งนะคะ เช้าให้กินกระถิน เย็นก็ปล่อยแพะเล็มหญ้า ประมาณนี้เลยนะคะ สีเขียวมันก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ เลือกหรือสัตว์สรรหากินกันเลยนะคะ ว่าจะกินอันไหนนะคะ <coughs> บุฟเฟ่นะคะ <coughs> นะไปแล้วนะคะ เริ่มเดินกันแล้ว อันนี้ก็พาท่านผู้ชมชม การเลี้ยงแพะ แบบปล่อยเลี้ยง หรือว่าเรามีแปลงหญ้ามันก็จะสบายนะคะ ประมาณนี้ โดยที่เราล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะคะ ในบริเวณพื้นที่ของเรา แพะแกะก็จะอยู่ แต่บางครั้งมันก็จะผุจะพังนะคะ เพราะเราใช้รั้วไม้นะคะ ไม่ใช่รั้วเหล็กนะคะ ฮะ ปลวกมันก็จะมากินนะคะปลวกเยอะ <coughs> ออกไปกินข้างนอกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถนนคอนกรีตแล้วนะคะ โดยที่เราก็โรย กระถินไว้ข้างๆนะคะ มันก็ออกไปกินกระถินนะคะ ขึ้นเต็มนะคะ กินทุกอย่างนะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ แพะแกะ แกะมันจะชอบหญ้ามากกว่า แต่แพะมันจะกินได้หลากหลายค่ะ โอ้สวยๆมันยังไม่กินนะคะ มันน่าจะเหม็นขี้นะคะ เพราะเราใส่ขี้เยอะนะคะ ขี้วัวบ้างขี้แพะบ้างนะคะโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง